โอ้โอ้ช่วย
เอาไว้ด้วยเอาไว้ด้วย
อันยิ้มช่วยยิ้มช่วย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อันยิ้มช่วยนะโอ้กู อยากจะนอนงีบสักนิดสักหน่อย
โอ้มันแต่งตัวเซ็กซี่เนาะ เออตัว โอ้ ให้ยืงเข้าไปเอา
ปฏิ ลงมา
เอาจับไป
อ้าวตัวนี้ เออมันก็เออกว่า วันนี้มันมีเออให้ไอจี้บางในหนึ่งไป เห็นมาละ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า
เออแม่ละเขาใคร
เฮลโลสาวทางหลัง
ฮายทุกคน
เมื่อนี้เรามาด้วยกันอีกแล้ว เราจะโดนด่าอีกไหมเนาะ <laughs> บอกมื่อนี้เรามีคนพามาเนาะก็เลยสิบ่ถึกด่าแหละ
มีด่าอะไรเนี่ยสิลงเลยลง
<laughs> มื่อนี้เราสิมา
ไปลงวันเนี้ย
ตื่นแต่เช้าๆสิไปฮับ
เออ
เอาก็ได้ว่าลงไปแล้วก็ขี่ขึ้นมา
ผู้ลงผู้คน
ขี่ขึ้นมาอย่าง
ลงไปผู้คนเออ
เอาเพื่อจะออกทางไหนซะ
เอาเพิ่นสิเรียกจังใด
พอจะออกผู้
นี่มีเป็นออกใช่ปะ
เออเอายังเถียงกันอยู่นะทุกคนมื้อนี้เฮาตื่นแต่เช้าๆสิไปฮับน้าสาวมาแต่กรุงเทพนะจ๊ะแต่ว่าอริตาบ่ได้ไปนำเพิ่นจะมาลงยูเซโนเพอเพิ่นมีเวียกของเพิ่นเพิ่นจะไป ลองชุดออกงาน อยู่หานคำเจนางเนาะทุกคนเนาะนางอาจจะถ่ายคลิปถ้าเบิ่งคลิปนางนำ ว่านางจะไปลองถ่ายนางจะไปลองชุดจะไป
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
งานที่สี่นี่บอสุดงานที่สี่นี่วะเออโอเค
แมน
นะ โอ้ยมันจำหน้าสั่นนะ ว่าไง
อืม
เพิ่มหรือยัง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมค่ะ
เออ ยังเห็ดแบบงึกงึกงักงักงงกงแง
ปกติไปเลย
<laughs> มันติดมันปกติเลย
ปกติ
เออปกติตลอดนะ
อะไรเขาก็จอดตันน่ะนะแล้วจะขึ้นได้ไง
เฮาซีไปอัน บ่ได้เขาต้องขึ้นเขาขึ้นทางเก้าเนาะ
ใช่มึงลงนี่แหละ
อะไรเพิ่นได้จ้ะ
คนหลายรถหลายเพราะช่วงนี้เป็น
ออก
ออกได้เลย
ช่วงยามบุญเนาะทุกคนเนาะ
ออกคนละทาง
ออกไปใส่แล้วคนละทาง
ออกทางไหน
โอ้อามีก็เห็นหน้าจะแมวอยู่
โอ้ ออกไปแล้ว
อ่ะทุกคนเขาจะไปหับน้าสาวอยู่สวรรณเขตเนาะทุกคนอยู่ด้าน เอ้ยบ่แม่นอยู่ด้านเนาะอยู่คิวรถที่เขาไปนั่งท่ารถตอนสิมาดงเห็นนั่นแหละ
มีไปกระเดิมมีเด้ อ
ไปหะขามาให้มือไว้หับเอาบ่นี่
ไปอ่ะ อ่ะเขามือนำกัน
บอกก็ดีว่า
ที่มาปลาเฮาส์บ่
ก็ดีว่าเมื่อเองซะดอก
มึงมาพลาดแล้วเออ
เมื่อป้าแล้วกันจ้าโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอามีก่อนโอ้ <laughs> มาฮอดปตทเลยเด้อจ้าเขามาถ่าแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นสีไปสวรรค์นำเพิ่นไปซื้อเครื่องอ่าเฮ็ดบุญใส่บาตรบุญเดือนเก้าเนาะทุกคนเนาะบุญประเพณีเราเฮาเองอามีก็อยากรับแล้ว <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเราจะพาแม่อยู่นี่แล้วก็จังสิออกไปสวรรค์เขตเด้อ
ดิ้ง
รับยายแล้ว
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ยายสิไปใส่
ไปรับคนมาแต่กรุงเทพ
ได้
หนีระเบิด
นี่
ระเบิด
บางหันหนีตึกถล่ม
ตึกถล่มโตมาส่งค่ะ
สงคราม
วันนี้ชินียังวันนี้ คุณแม่เราก็ไปด้วย
มี มีผู้ชายแบบ
คุณยายไปเอาอามี่
โอ้โอ้โอ้
เออเออ
แน่แล้วก็หนีตลาด
ไปทุกคนเจอเจอกันอยู่สวรรค์จ้า
ว่าเพิ่น
ฮอดสวรรค์แล้วจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง วงเวียนวงเวียนพาขวัญ
กันเป็นแค่
นี่ช่วงนี้ยามงานเนาะทุกคนเนาะงานงานบุญงานอันนี้แต่ในเมืองมันก็ลดหลายปกติเนาะ แต่มันก็หลายผิดปกติ <laughs> พอเมื่อนี้เริ่มแบบไกลสิฮอตอันงานบุญห่อข้าวบ่แม่ห่อข้าวประดับดินบ่
แม่ เขาดับดี
ห่อข้าวประดับดินเดือนเก้าของประเพณีลาวเฮาเด้อพี่น้องนี่เฮาสิมารับ น้าสาวอยู่นี่ เฮามานั่งท่ารถกับมาริตามื้อนั้นก็อยู่นี่แหละ <laughs> เกือบ เกือบเนาะ
แต่ก็
เกือบไม่ได้มือ
ยานได้เสียค่าน้ำมันแล้วก็คือเก่าอีก
ให้เสียตืมดิ
อ้าว
เด็กอย่างมาเลย
คือหูจัก
มาแล้ว
โอ้เครื่องเราอยู่ใน
ก็สุดเผื่ออะไร
เดี๋ยวคือกันเลยได้นี่โชว์หลัง
เฮ้ย
สาวกรุงเทพเดี๋ยวเพิ่นไปซื้ออีสังนะไปเอาอย่างนะ
โซโลโซหลังอ้า
คุณใดมีเครื่องวะ หวย
จื้ออยู่บ่ล่ะ
จื้อ
คือสมัย
สีแซ่
อ่า ไพ่เลย
ได้รถบานพ่อมาแล้วนะ
นี่
อ่ะ
เออ
เมื่อวันบ้าก็ได้ซื้อแล้วมั้ยนี่
นาสมสวรรค์บ่
บ้านบ้า
จะเอเอาเสียยายดำมะ
อ่า
เดี๋ยวดำ
ใช้เครื่อง
ขี่ดับไปนานไม่ใช่เครื่องค่ะ
อ่า ผู้เครื่องอยู่ผู้อันนี้ลุงเฮา
สบายดี
เออ สวัสดีจ้า
<laughs> เพิ่นบ่มาน้ำยายอะ
นึกว่าอีแม่มานะ
เออเพิ่นไปนา
อืม ไปนานแล้ว
เสียว่าสิมานำ
หาใบตอกใบตองเมียน
โอเคจ้ะเดี๋ยวเฮามาเดี๋ยวเฮาสิมาแวะหานะลุงเด้อ ผู้เครื่องอยู่ผู้
ไปไปเอาเครื่อง บดเลยโดดได้แล้วบัด
แล้ว จอด
ไประวังเด้อเพิ่นอยู่ทางก้นรถ ถอยไปมันเหยียบกันซะ ถึงแล้วค่ะนางถึงตั้งแต่เมื่อเช้านางนั่งรอ
สุดขี่รถเมล์
สุกี้รถเมล์ละ
อันนี้บ่สุดขี่รถเมล์
ยั่วๆสิ
<laughs> อยู่ๆออกมา
เยอะๆจ้า
ยั่วๆอ่ะมีใหญ่มาได้จ้ะลูก
นี่จะบ่ใส่ นี่จะบ่ใส่สเกิร์ตน้ำเนาะ
อืม
ได้แล้วเอาคราวนี้แหละ
เฮ้ย บุญส่งตัวนี่
ไฟบุญชง
โอ้มาอยู่พี่บ่เลย
ไฟบุญชง
ไม้ลาวเลยนะ
ไม่ละ
มวยไม้ไทยไม้ลาวเนี่ย
อ่ะ
เอาเครื่อง มีหลายปะล่ะ เครื่องหิน
ข้ากับโซหลังกันนี่
เออเอา
เอาขึ้นตั้งหลังเลยแล้ว
ไปไปเจ้าค่ะ ไข่ก็ลดเลย มันเครื่องเราหลายเติบ อันนี้เป็น อ่าคิวรถที่มาจากโอ้แบบ เสื้ออะไรนี่คิวรถแบบสูตรรวมเนาะ
คิวสวรรค์เขต
ขี่รถใหญ่ขี่รถสวรรค์
คิวรถใหญ่สอนนะเขตนะจ๊ะ โอ้ หนูดาวเป็นลูกสาวกก <laughs>
หนูทำอะไรไม่ได้เลย
ร้อนมากแต่ร้านไข่
ร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนมากเลยเจ้าของร้านมากเกินไป เฮ้ยร้อนตัวอันนี้เอาเข้าทางในกันได้
อันนี้เอาไปหลังซะ กระเป๋าบัว
เฮ้ยทุกคนมันจะ
อืม
ร้อนไง
ไปซักขึ้น ผูอามี
ดูสิ
อามีเห็นหยังนะ
ทางนี้ลูกทางนี้ลูกทางนี้ลูก
<laughs> จ้ะ ไปค่ะบูสิไปใส่ต่อเนาะ อัด อะไร อุ้ยหน้าคือมืดแท่นี่ตายแล้ว
ไปล้างรถ
เอา อู้
กินข้าวก่อน
เข้าก็หรอวะเฮ้ย
อาจจะไปกินข้าวนะทุกคนเพราะว่าหิวข้าวมากเลยค่ะ
เขาต้องล้างรถได้
กวดกวดกวด กวดลูกกวดกระเป๋ากัน
เป็นไง
ร้อนมาก
ร้อนมากสาวกรุงเทพ
มันจะเป็นลม
สาวกรุงเทพโจทย์ได้นี่
เนียน นี่ตึกถล่มแล้วมาเนียนสงครามนี่วะ
หาเพลงลูก
นี่ยังบัดนี้พายุแล้วต่อไป
หาอะไรอ่ะ
มีเงินกี่บาทนะมีจกออกมา จกออกมาให้หมดนะมิ
อืม
อืม ป้าทุกคนค่ะสิไป กินข้าวเนาะบูสิอารันสิพาไปหานใด
คอยกับหูเขาจะไปหาอะไร
โอ้ค่อยสิเล่า อันตอนค่อยท่าเจ้าค่ะ มืออันมากับมาริตาค่ะสามล้อเพิ่นนั่งในนี่แหละที่มันกินเหล้า คอยละวานไปส่งยวนโบสถ์อันบ่แม่นโบสถ์เลยเด้อันนี้วัดอีหยังก็วัดนั้นฮานอา
นี่จบไปเยอะๆ
อ่าวัดไทยอง
เออวัดไทยองไทยแยงค่ะแหละไปส่งอยู่ฮานอาสองลักนะทุกคนจากนี่ไปอันฮานฮานอาสองลัก
เขาจะกินหัววะ
จะได้คนละสามสิบพัน
เขาจะกินหัววะลูก
แล้วฮะว่า สองคนห้าสิบเดี๋ยวบ่เพิ่นก็บ่รุดเพิ่นว่าสองคนก็หกสิบเพิ่นว่า อันเพิ่นว่า
สั่งเลย
แล้วเพิ่นว่าว่าอัน
เจ้าคือดื้อเฮ้ย
คันให้หอมแก้มเซียน เซียนสิให้สิรุ่นให้อยู่ห้าสิบพันสองคนโอ้ยาเลยซะเพิ่นบอก
เออ
โอ้ยมาตายเลย จะเกิดพร้าวย่างหนีออกมาเลยนะกับบริตาแล้วก็มาเจออันเท่าเราขับแท็กซี่ฮะนะสองคนสามสิบพันเราไปส่งฮานอา
อ่า
อ่ะ ก็เลยเออใครแน่ยังเขาย่างออกมานอกกันยังว่า
จะคือว่าห้องโปรแกรมก็ข่อยไหม
<laughs> เจ้าพ่อกับมาตอบอย่างตอบเพิ่นว่าคันให้หอมแก้มสิรุ่นให้อยู่โอ้ยย่างหนีเลยนี่แต่สร้างแฮงนะทุกคนแบบ คือแบบเฮาบ่มีอันทางเลือกอะไรนี่แหละโอ้ยหนีเด้อวะ
เคี้ยวหอยได้
ตาหน้าตาโต
เออป้าทุกคนเราจะไปกินข้าวอยู่อยู่ใส่ละมัน ข้าวขาหมูหรือเฟอหรือข้าวเปียก
แล้วแต่
ปะแล้วจังว่ากันเนาะทุกคนยังเลือกบ่ได้ สุดท้ายก็คือมากินหมี่เกี๊ยวสอนนะเขตนะจ๊ะทุกคน อีเมคือสิกินเฟอเนาะเพราะว่าอยู่ติดกันอันนี้ก็เฟอเฮือน้ำตกเนาะ เปิดเฮือน้ำตกสวรรค์ก็สิแม่นฮ้านเดียวกันเลยเนาะ ค่ะสิเพิ่นสิกินหยังล่ะเนาะมัน สั่งเด้ออีแม่เลี้ยง ไปใครเลยเลี้ยงนี่
เนี่ยเลี้ยง
มันหาวแล้วอยากนอน เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารก่อนนะทุกคน มาแล้ว เขาเป็นยังไง
งัว
เปียกงัวหรือหมู
งัว
งัว อันนี้เกี๊ยวแห้ง
ประเทศจืนตอนนั้นเนาะ
เกี๊ยวแห้งหรือสดน้ำใส่น้ำลัง ไอ้แม่กินเส้นร้อนเนาะ เฮาด้วยสะ
หมูเยอะ
เฮาด้วยสะมิ แล้วเราสองคนล่ะกินอะไร
ผมกินเกี๊ยวเปล่า
เขายังไม่อยากนะเพราะเขากินน้ำโกโก้มาแล้วก็เลยยังอิ่มอยู่เนาะ ให้สุบันกินซะ เราจะเอาอามี่นะคะ หลังจากที่เราออกมาจากฮานเฟอร์ฮานข้าวเปียก เรามานั่งซิลอยู่อันนี้นี่นะ <laughs> เข้มโขงเนาะทุกคนแต่ว่า มันมันยังแดดมันเป็นฮานอุดมสุขเนาะ มาลองครั้งแรกได้นี่ อุ้ยอันนี้เป็นแว่นเลยได้นี่ คักเว้ย นี่ทุกคน คักอีดีเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกหน่อยหนึ่งเนาะ พาไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกนิดนึงแต่ว่าเรามาตอนเว้นแบบนี้มันจะแดดเนาะ แต่ว่าบรรยากาศโคตรได้เลยทุกคนแต่ว่าทางในเพิ่นจะติดแอร์โอเคเลยบ่แม่นว่าเรามารีวิวเด้อนี่เรามาครั้งแรกคือกันเนาะทุกคนนี่ ครั้งแรกที่เราจะมา มันอยู่ในแบบติดแคมป์ของเลยอันนี้เป็นโต๊ะตั้งแคมปิ้งยามแลงเนาะทุกคนนั่งซิล แต่ว่าตอนนี้มันนั่งบ่ได้เพราะมันแดดเนาะ แดดส่อง นี่ก็โอเคเลย นี่ ความหมายไปเขาอยากนั่งซิลอยู่นี่ก็ได้นี่ โอเคเลยเนาะ แบบนั่งกินกาแฟจิบๆแล้วก็แนมน้ำของไปนำเนาะ ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ซิลจริงๆค่ะ อาจจะแกงกองไว้ในนิดนึง <laughs> ได้อยู่ค่ะแต่เขายัง สั่งอันพอเขากินพากันกินมาอิ่มแล้วนะ แต่อยากมาลองนั่งเบิ่ง เขาสั่งมาทอดเฟรนช์ฟรายแล้วก็ น้ำดื่มสองจอกเนาะลองเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะถ้าว่ามันโอเคเราก็ต้องมาอีกนะจ๊ะ เนี่ย แปะทางเลย ถือว่าโอเคค่ะเลิศอยู่ เฮาบ่ฮู้สิไปไสเนาะเพื่อเฮาเมื่อเพราะว่ายังสิพาแม่ไป ตลาดอยู่ สวรรค์ไซเนาะตลาดใหญ่ ก็เลยมานั่งเย็นๆก่อนซิลๆอันนี้ก็พอดีตื่น รับจนตื่นเนาะ เย็นค่ะเว้ย นี่เด้เอียง
มาหกจะโดนแล้วจะโดน
ยุไหม นี่ทุกคน
ไม่ยุ
ทอดเฟรนช์ฟราย
ใครไม่ยุ
<laughs> มายุยัง <laughs> มีกระยะ ซิว โอ้ยนั่งคือเป็นนอกแท้เนาะ
ลำยอง
ลำยอง
เมื่อแกเบิ่งกันดูจากภาพแม่เด้อบางทางหลังเฮียน
ซิวมาก
ไม่อยาก
เออมันจะมีกลิ่นเหม็นๆนะเด้
อีกแล้ว เอา
มันจะตายแล้ว
เมนูเน่าตายวะ
เออกูว่าสิให้ซื้ออันก้อนนั่นมา ดังครับ
ซิวมาก
ยังไงเนาะ ตามช่างในติ๊กต็อก ยังไงนะ
อยากกินน้ำเอ้า
คุยสิมาคันนี้ เขาก็ฝากมาเนาะ ฝากคุยไว้
ทุกคนจ้าตอนพามาตอนนี้เฮากะ มาเลาะตลาดเนาะไปซื้อเครื่องเกี่ยมสีเฮ็ดบุญ โอ้แดดขนาดเลยคนก็คือสิยังบ่หลายปานใดใครแน่ คนจะบ่แย่กันเนาะเพอตลาดดงเห็ดมื้อเช้านี่โอ้ยคนแน่นมาก นี่สิพาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยมืดแฮง นี่ค่ะ บรรยากาศตลาดสามัคคีไซ แม่นบ่แม่ ไปทางไหนซ้ายขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีกิบเยอะแยะเลย ยังบ่หลายเนาะ เขาเจ้ากำลังลงค่ะนะ อยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียน <laughs> เครื่องเขา เครื่องเขาเจ้ายังบ่ทันได้ลงเนาะก็เลยแบบ อ่า เครื่องยังบ่ครบปานใด เลาะเบิ่งก่อนนะ
มันเอาได้ทางคุณไลแบบเนาะ
เลยเครื่องเบื้องนั้น
เด้
คนนางเด้ คนเมืองเดืองเด้
กูอยู่ในนี้
ทุกคนมาเบิ่ง
แต่ระบบ
ค่ะ
เอาเงินเสียให้ร้าน
โอ๊ยตาย พากันมา บ่ได้เครื่อง
มันบ่มีหลายเด้ก็สิแจกนี่
บ่ได้เครื่องใส่บาตรพอได้อันนี้ซะ
เออว่ามาซื้อเครื่องใส่บ้าน
ซื้อให้หลาน
เป็นร้านกัน
ยังบ่ได้เครื่องใส่บาตรเจ้า
คือจะมี
ตะมุมาก นี
มันบ่
่
เล่เล่ซ้ำซ้ำ
แม่นพอดีนะสาวมันคือบ่นี่
เออตะสังแหง
ไปสู่ร้าน
บ่แม่นเฮาก็นุ่งได้บ่
อืมบ่เป็นเฮาก็นุ่งได้บ่นี่
เออคือเลยนะ
ได้สีเหลือง
เออ
เออนั่นน่ะ
เออมันมีสิ้นนะ
อันนี้ต้องแบบเฮียนยาง
มันน่ารักดีนะแม่
เออ
ต้องไปเฮียนย่าง
อันนี้ค่ะฮอตปีนึงพอเลยนี่เนาะตะสังแหงเลย อืม
บ่ได้ดอกว่า
นะ มาทุกคน ได้แล้วพูดละเฉียไปแล้วคนละร้อย
เสียงเลยนี่นี่
เอออ่ามีผู้เดียว ขอบใจแม่ได้แหละจ้านี่ได้แล้วคนละโต ทุกคนตัดภาพมานี้เราออกมาจากตลาดนะเพราะว่าเครื่องขายบ่ทันได้ลงหลายแล้วก็พวกแบบ แถวเขตนอกบ่ทันได้เข้ามาเราก็เลยมานั่งท่าอยู่ อ่าอหย่างวะ ทานอย่างก็
กินนารี
กินนารีของหวานนะจ๊ะแน่
แค่คนแต่ก็ต้องงาม
เลิศนั่งท่ากินแบบชมวิวแอร์เย็นๆก็ได้ปะ
นี่ อามีอามีเอ้ย
อันนี้ก็จนได้เปลี่ยนสุดนึง โอ้ โอ้ช่วย
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่ด้วย
อันยิ้มช่วยยิ้มช่วย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อันยิ้มช่วยนะโอ้กู ช่วยดิ นี่ แบบซิวๆนะทุกคน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวเราจะ สั่งอาหารกันเนาะโอ้ยยิ้มงามดียิ้ม
เออยิ้มงามได้
คนยังแค่ยิ้มงามเลย้ติ
งามดีโอ ยยิ้มสวย
เอาใหม่เอาใหม่
ยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มงามยิ้มงาม
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่
ยิ้มงามยิ้มงามลูกเออบ่ได้แล้วรีสายสากแล้ว
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
เออ ห้าม
เอาลง
ห้ามได้เนี่ยเอาลง ห้าม
เบิ่งแม่มด
ห้าม <laughs> ยายยังรู้เรื่องอยู่ดิไม่ได้เบิ่งนี่ดิ
ชิมแม่เลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวทาอาหารมาก่อน
สิเห็นเฮ้ยกูก็ต้องถ่ายทางนั้น่บุ
นี เมนูแรกของเราอืมเอาแอปแอป
อ่ะ
แอปแอป
เอ้าเฮียอะไรนะ
อามี่อามี่
โอ้ฉันว่าเฮียอะไร
เฮีย
เอาออกด้วยเนี่ย
หมุนไปหมุนมาก็เลยกินซะละ
เออ เอาเฮียซ้ำ
เอาเฉียดเลย
ค่ะ เมนูแรกของเราเองอ่ะเก็บหูเก็บหู
มาเนี่ยมา อามี่เอ้ยอามี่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 ยิ้มไหม
ยังอีกสามยังอีกสองเมนูเนาะ
เองบ่ยิ้มไปจ้าหลานเองยิ้มเขา
โอ้
อาแพงบ่แพง
นี่เมนูเฮามาแล
อยาก้งามเลยแต่บาน
ว
ลม
อามิ
ลมคน
น้าสาวเฮ็ดหัวตำโต๊ะ
ยิ้มหวานแน่ยิ้มหวานแน่
คักนะมันจะไปน้องกวันนี้นะ <laughs> นี่มาค่ะ
เอาลงเฟซเจ็บไปได้อัน
แค่นี้ค่ะ
ฮะเฮ็ดก็บ่เป็นเข้าเฟซนี่บันทึกแล้วบ่ฮู้นะ
ทุกคนเอ้ยฮอดบ้านฮอดเมืองเลยเด้อไปออกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จากมุ้งเลย
ตอนนี้สี่โมงแรง เดี๋ยวบัวอันนั้นนักเจ้าก็ชื่อเอิ้นสี่โมงกันนะมั้ง
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น <laughs> สี่โมงเย็นนะคะ ว้าเมื่อยเด้
จักเมื่อยเพียงข่อยผีขับรถหู
ว้าเขาเมื่อยนั่งรถเมื่อยแหงขึ้นรถลงรถเมื่อยห้อยฮอดบันเดือเลยเด้อทุกคนบ่แม่นฮอดบ้านดงเห็นไหนฮอดบันเดือเขาจะกินข้าวอยู่นี่ซะก่อนเนาะจังสิเมื่อเนาะแล้วก่อนเนาะเมื่อยเลย
อ่า
อยากจะนอนงีบสักนิดสักหน่อย
โอ้มือแต่งตัวเซ็กซี่เนาะ เออตัว โอ้ ให้ยืมเข้าไปเอา
ปฏิ ลงมา
เอาจับไป
ป้าหอนแล้วพี่น้องผู้ เดินป้างามอีหลีทุกคนผู้ สวย บ่ให้อุ้มโอ้โหขนาดมากลางเว้นก็ยังบ่ให้อุ้มเนาะ นี่ ให้เท้าอุ้มเลยลูก โอ้โก โอ้โกโอ้โก
ยาน
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็ได้ซอสมาฮอเซโนแล้วเพราะว่าเฮาออกมาจากบ้านป้าจนค่ำพี่น้องค่ำอีหลีแบบนี้ ค่ำแบบบ่มีแสงแดดเลยได้ มาแวะเอาอริตาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิเมื่อพร้อมเพราะเพิ่นมาลองสุดซื่อๆบ่ทันได้ไปอันนั้น ซื้อเพิ่นมาซื้อปังปิ้ง
ยอด
ฮะยอดอะไรนี่ คุณคุณเนาะดูสิสาวๆป้ามีแต่สาวๆจะผู้สาว
นี่แหละผู้สาวจ้ะ
อ้าว
สาวสุดวะ
อันนี้ก็สาว
สาววันนี้ก็ <laughs> สาวที
เอาเย็นนี่พ่อเผ็ด
ป้า
อันนี้ป้าบริเวณสาว
ป้า
ปะมี่
ไม่ใหญ่มี
โอ้
อันนี้สามสุดนี่เลย
สาว ชื่อขอยวะ
อ่ะ ป้าเป็นเดี๋ยวเซฟแค่เบิ่งดูปังปิ้งผู้สาวนี่ นะ
น้องเห็ดขาย
เออ
ใช่ผู้ใดเห็ดเล็กน้อยเห็ดขาย
ขาย เออเออ
ผู้นี้กับอัน
เออ นี่ก็หนึ่ง
มาออกกล้องนะแม่โฆษณาห้านนะแม่
เออน่า
เวลามาแหวะได้มาแหวะได้สาวกับอาย
เนาะ ทานขายต้นมาซื้อต้นมาซื้อของปิ้ง
สาวกับอาย
นี่ใครในตรงนี้ขายทานเนาะ เออหอมขนาดเลย หอมมากหอมน่ากินมาก เป็นไงคะพี่สาว
ได้อยู่
ได้อยู่สรุปแล้วชุดไหน
อันนี้มันให้ได้นะยิ่งมันยิ่งมัน
เอามาคร่าวๆสิ นางไปลองสุดมาเนาะเลิศ อ้าวสุดนี้ เออเป็นกอเอิร์กวะ วันนี้มันมีเออให้ไอจีบางในหนึ่งแป๊บ เห็นมาละ เอ้า ถ้ามาเนม ขยองอยู่ปะ
พะเยา
เลิศบ่ ไปเดี๋ยวปังมาก
ใบมีจะสองคนที่ที่หน้าแล้ว
เอา
กอดอามีไหมแพงอามีไหม
ไปไหนสอบไปเทคแค่สิ โอเคสิ เออเอามาเอาเราไปเดี๋ยวนี้ค่ะเครื่อง
อืมคือมา
เออ
อุ้มอามีเด้ออุ้มแพ้เด้อ
เครื่องเพื่อนไปถือมานำแล้ว ประมาณนี้เห็นแล้วแล้วก็ส่งขึ้นบ่ <laughs> ก็เดี๋ยวให้เลย พอลิศลูกสองแล้วลิศนะ เอามีมาแม่ลูกเขาได้
อู้
เอาฝากเอา อ้าวอย่างอุ้มน้อง
เอาตัวเองให้รอดก่อนลูก อามีเห็ดดังยึกลูก ยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่ นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม
ยิ้มหวานเด้อ
น้องหวาน
ยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานเด้อ
มาวันในวิดีโอคือเห็ดดุแท้
เออ
ยิ้มหวานเด้อลูก
บัดมือ
มาเจอตัวจริงก็ไม่ได้เคยเห็น
ลูกออกกล้องกันนะพออ้ายเลยเด้อนี่
สภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมแปลกๆคนนะ
ท้ายหนาพ่อได้
บ่เฮ็ดดอกกันเนาะ
คือมีต้นมีต้นบ่
ไปสั่งอยู่นี่ นี่ไปไปสั่งบ่
เว้ยยังอริต้าขึ้นรถหรือไม่เลย
แล้วก็หมายเครื่องเพิ่นบนมีด้วยเกินอยู่ค่ะเออมีทางเมืองแยกกัน
เออขึ้นรถมาเลย มีเวียดไปอยู่เพื่อนนะ
ไปสรุปเลยบริเวณสั่ง
ให้ยัง
ให้เราให้อาได้โทรเร่งอยู่
ให้รถ
อาก็โทรเร่งรถ
ออเดอร์กำลังเข่านะ
ออเดอร์รัวๆเลยนะ
ซาวเหรอ
เฮ้ยกี่โมงตีนี่
เอา
ถามมาเป็นพันเหรอถาม
อืมคนถามหลายเนาะ
คุยตั้งนานน้ำลายนี่หว่า
โอเคเดี๋ยวเราจะพักคลิปไปก่อนเนาะค่ะ
คุยแทบตายน้ำลายนี่หว่า
ซื้อปังปิ้งแล้วนะคะก็จะออกเมื่อดงเห็นนะจ๊ะ
พี่
ปา
เอาสิปิ้นห้าแล้วบ่นี่ค่ะ
ดตัว นี่ปังปิ้งสามพันจากบาทวะเฮ้ย
สาวพันเหรอ
ประมาณสามสิบบาทวะ
ใช่ใช่ปะ
ปังปิ้ง
เศร้าหาบาท
อืม
เอาแบบเอาช็อกโกแลตอีกก็ได้
สห้าบาทโอ้ยเบิดแล้วกล่องหนึ่ง มีเมนูเดียวนี่บ่ ผัวมีกับผู้คุกขนาดเนาะ ยายได้นี่ยายมี สีเสื้อนี่เจิดแจ่มมา สุดที่สามเลยได้นี่
อืม
<laughs> คนฮ้อนในอาบน้ำให้มัน ทีที
แซ่บบอทีดี
ใช่ไหม ใช่มาก
แซ่บบอนะ
<laughs> โอ้ ชิมือฮอนเฮือนจังมงเดี๋ยวนี้เนาะ
ใหญ่ไว้ไวทีทีเออ
<laughs> อืมได้อามีก็ใหญ่ไว้
ว่าเป็นเลยเด้อนะฮะ
เท่าเลยเธอ หลานใหญ่ไปเลย
เรา เขาอยากไป ซื้อนมเขาอยากไปบอกแบบไทยสวรรค์เลยนะ
อาทิฮะ เกย
แบบไทยเซโนเลยนะเขาอยากไปอาจจะเอาแบบนี้
เอารถอย่าง นุ่งเสื้อก็เซ็กซี่เซ็กซี่เลยโซบงโซฟา
ในกล่องหนึ่งเห็ดเห็ด
ไป
ไปใส่ไปใส่เขาจะไปใส่
ทั้ง ทั้งลูกทั้งอันนี้
ผู้สาวขายปังปิ้ง
เอายังเอาเข้าไปเลย คนกันกับทั้งช็อกโกแลตทั้ง
ฮะ เอาอย่างเขา
นม
เอาอะไรเข้าปาก
จักก็จะบอกมันเหม็นอันนึงดิ
โยเฮ้ย
แฟนเด
ยังดอกตี้อืมเอาพักไว้ก่อนนะทุกคน
เฮ้ยอย่ามันบายนะว่าอัน
ปังปิ้งแคมทาง
ยังค่ะ